โรงเรียนบ้านบึงหล่มคมคุณค่า ขาวเขียวงามตรึงตาเรื่องรองสวัย สถานศึกษาแห่งความภาคภูมิใจ ดำรงในความพอเพียงเคียงคุณธรรม
สถานศึกษาขนาดกลางใกล้แหล่งน้ำใหญ่ บ้านบึงโลม หมู่ 2 ตำบลบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ในนาม โรงเรียนบ้านบึงโลม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน คือ นายสุเจน ชาญธัญธร ก่อตั้งเมื่อ 15 มกราคม พ.ศ. 2497 ในเนื้อที่ 15 ไร่ 3 งาน 25 ตารางวา โดยเริ่มจากการพัฒนาด้านอาคารสถานที่ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา มีอาคารประกอบและสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นอย่างมีคุณภาพและเหมาะสม ร่มรื่น สวยงาม มีคุณครูที่เอาใจใส่ อบรมสั่งสอนศิษย์ให้ถึงฝั่ง รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนเป็นที่ยอมรับ ให้เป็นโรงเรียนระดับแนวหน้าของสำนักงานเขตพื้นที่และองค์กรต่างๆ ทั้งนี้ที่กล่าวมาเกิดจากคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียนที่สร้างสรรค์โดยคุณครูนั่นเอง
ก่อนเคยคิดว่าจะมาแล้วก็จะไป โรงเรียนผ่านไกล หัวใจไม่หวังจะอยู่ ที่ยอมดันมาก็เพียงหวังรับตำแหน่งครู จนได้
ในด้านกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านบึงโลม ได้ใช้พื้นที่ดินของโรงเรียนฝั่งทิศตะวันตก จัดทำกิจกรรมมานานนับ10 ปี ในเรื่องของการปลูกผักกลางมุ้งปลอดสารพิษ เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ได้ผลผลิตออกจำหน่ายบริเวณตลาดนัดโรงเรียน มีการจัดทำปุ๋ยหมักชีวภาพระบบกรองเติมอากาศ มีชุมชนผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม ต่อมาได้รับรางวัลจากโครงการเรารักต้นน้ำจาก AIS สานรักปีที่ 4 จำนวนเงิน 30,000 บาท จึงเป็นแนวทางสู่ศูนย์การเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง อีกหนึ่งกิจกรรมตามภาพที่ท่านจะได้รับชมดังต่อไปนี้
บึงลมบ้านเรา บัวขาวตระการ ชูช่อต่อกา บัวบานทั่วทั้งตำบล ดอกบัวที่งามสวัย คือใจผู้คน พี่น้องบึงลมนี้งามน้ำใจ บึงกว้างสุดตา มองหาเนื้อเย็น มีบึงน้ำเป็น แหล่งชีวิตอันยิ่งใหญ่ เคยลงจับปูจับปลา กับเจ้าขวัญใจ ในบึงน้ำใหญ่มีใจให้กัน โอ้บึงลมแสนงามคู่บ้านคู่ถิ่น สายน้ำหลังริน หล่อเลี้ยงชีวันเป็นเหมือนแหล่งรวมจิตใจผูกสายสัมพันธ์ บึงน้ำสำคัญสายทานบ้านเรา บึงลมบึงใจ บึงสายชีวี ในบึงนี้มี ชีวิตจิตใจเรือนเย้า ได้แอบแนบอิงอาศัย กันมานานเนา บึงลมบ้านเรานี้งามตระการำเป็น แหล่งชีวิตอันยิ่งใหญ่ เคยลงจับปูจับปลา กับเจ้าขวัญใจ ในบึงน้ำใหญ่มีใจให้กัน โอ้บึงหลมแสนงามคู่บ้านคู่ถิ่น สายน้ำหลังริน หล่อเลี้ยงชีวันเป็นเหมือนแหล่งรวมจิตใจผูกสายสัมพันธ์ บึงน้ำสำคัญสายทานบ้านเรา บึงลมบึงใจ บึงสายชีวี ในบึงนี้มี ชีวิตจิตใจเรือนเย้า ได้แอบแนบอิงอาศัย กันมานานเนา บึงลมบ้านเรานี้งามตระการ บึงลมบ้านเรานี้งามตระการ